สวัสดีค่ะ ปอ เอ็น แอล Coffee ค่ะ บาริสต้าและ Coffee Trainer จากทางบริษัท เอ็น แอล Coffee Trading จำกัด คลิปนี้ปอมาแนะนำเครื่องชงกาแฟที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับบาริสต้ามืออาชีพ เครื่องนี้เลยค่ะ Breville Bes เก้าสองศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขามีส่วนประกอบการใช้งานเครื่องและอุปกรณ์อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่มากับตัวเครื่องกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้ามชง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานแบบเครื่องใหญ่เลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับ tamper ขนาด ห้าสิบแปด มิลลิเมตรเช่นกันค่ะ มีที่เก็บ tamper เป็นแม่เหล็ก ให้เก็บตรงนี้ด้วยนะคะ ป้องกันการหายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวนี้คือตัวเกลี่ย Laser Dosing Tool ค่ะ เอาไว้เกลี่ยหน้ากาแฟให้กระจายไปทั่วด้าม และได้ระนาบที่ดีอุปกรณ์ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ Breville เลยนะคะ ถือว่าเขาเป็นตัวช่วยในการชงกาแฟได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มาดูตะแกรงที่ให้มากันบ้างนะคะ รุ่นนี้มีตะแกรงมาให้หลายแบบเลยค่ะ ก็จะมีตะแกรงแบบ single wall ที่เอาไว้ใช้สกัดกาแฟ ทั้ง หนึ่งช็อตและแบบ สองช็อตค่ะ ส่วน สอง อันนี้ก็คือตะแกรงแบบ Dual Wall มีทั้ง หนึ่งช็อตและ สองช็อตเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตะแกรง Dual Wall แบบ สองช็อตนี้สามารถเอาไว้สกัดชา ทำให้ชาเข้มได้ดีเลยทีเดียวค่ะ รุ่นนี้มี pitcher steam ฟองนมมาให้พร้อมในตัวเลยนะคะ เป็นเนื้อสแตนเลสอย่างดีเลย แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยค่ะ มียางอุดด้ามไว้สำหรับล้างหัวชง แล้วก็หัวเข็ม หัวเข็มนี้นะคะ มีไว้สำหรับทำความสะอาดรู steam ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของตัวเครื่อง Breville Bes เก้าสองศูนย์ ตัวนี้กันนะคะ ด้านหลังเครื่องจะเป็นแท้งน้ำขนาดบรรจุ สองจุดห้า ลิตร ซึ่งด้านบนของเครื่องจะมีช่องสำหรับเติมน้ำด้วยค่ะ และจะมีเกจบอกปริมาณน้ำในแท้งอยู่ที่ด้านหน้าของตัวเครื่อง ด้านข้างส่วนนี้จะเป็นวาล์วหมุนเปิดจ่ายน้ำร้อน ซึ่งท่อจ่ายน้ำร้อนจะอยู่ตรงใกล้ๆกับหัวชงกาแฟตรงนี้นะคะโดยเมื่อเวลาเราเปิดวาล์วใช้น้ำร้อน จะมีไฟแสดงสถานะโชว์ตรงหน้าเครื่องตรงนี้นะคะ ด้านนี้เป็นคันโยกสำหรับเปิดปิดไอน้ำในการสตีมนม เป็นระบบคันโยกใช้งานง่ายเลยทีเดียวค่ะ โดยจะมีไฟแสดงสถานะโชว์ตรงหน้าเครื่องเช่นกันนะคะ ก้านสตีมก็จะมีที่จับให้กันความร้อนด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้เป็นระบบสองหม้อต้ม สองปั๊มจึงทำให้สามารถชงกาแฟไปพร้อมๆกับสตีมนมได้พร้อมๆกันเลยนะคะ อีกทั้งรูก้านสตีมเป็นแบบสามรูขนาดเล็กพิเศษ ช่วยทำให้การสตีมโฟมนมได้โฟมแบบไมโครโฟมเลยทีเดียวค่ะ และส่วนก้านสตีมสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้เราปรับองศาก้านสตีมเวลาที่เราใช้งานสตีมได้ตามความถนัดเลยค่ะ มาดูตรงส่วนด้านล่างตรงนี้กันนะคะ จะเป็นถาดรองน้ำทิ้งค่ะ ซึ่งด้านในมีช่องเก็บอุปกรณ์ซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เอาไว้เก็บฟิลเตอร์ต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าเรายกถาดออกมาจะเห็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวล็อกเครื่อง เพื่อป้องกันเครื่องขยับ เวลาเราหมุนใส่ด้าม เครื่องจะได้ไม่โยกไปโยกมานะคะทำให้เราใช้งานได้ง่ายสะดวกขึ้น หรือพอปลดล็อกตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถหมุนเคลื่อนย้ายเครื่อง เพื่อทำความสะอาดใต้เครื่องได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนนี้คือหัวชงกาแฟนะคะ เดี๋ยวปอจะมาสาธิตวิธีการใส่ด้ามชง เข้าไปที่หัวกรุ๊ปกัน ว่าใส่ยังไง สังเกตนะคะ ตรงหัวชงจะมีร่องสำหรับใส่ปีกด้ามชง คือให้เราเอียงด้ามมาทางซ้ายเล็กน้อย ให้ปีกของด้ามเข้าไปตรงร่อง รับกับปีก จากนั้นดึงด้ามมาทางขวา จนพอตึงมือ ดูให้แน่นดีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใส่ด้าม เดี๋ยวเรามาดูแผงควบคุมทางด้านหน้าเครื่องกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นส่วนตรงนี้ เริ่มจากปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องนะคะ มีไฟ แอล อี ดี โชว์สถานะเมื่อเครื่องเปิด ดูสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ตรงกลางส่วนนี้คือ extraction gauge เป็นเกจบอกแรงดันการสกัด ว่ากาแฟที่เราสกัดนั้น แรงดันของการสกัดเราอยู่ที่กี่บาร์ ซึ่งมาตรฐานก็จะอยู่ที่ แปดถึงสิบ บาร์ค่ะ ส่วน สาม ปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มการสกัดกาแฟนะคะ ซึ่งก็จะมีปุ่ม manual ปุ่มนี้ก็คือ เมื่อเรากดสกัดกาแฟได้ปริมาณตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ต้องกดหยุดน้ำเองนะคะ ถัดไปเป็นปุ่มการสกัดกาแฟแบบอัตโนมัติ ทั้ง Single Shot และ Double Shot ค่ะ โดยวิธีการตั้งการสกัดน้ำกาแฟอัตโนมัติ เราต้องมาเข้าเมนูการตั้งในส่วนตรงนี้นะคะ นี่คือหน้าจอพร้อมปุ่ม Control ในการเข้าตั้งโปรแกรมต่างๆของตัวเครื่องค่ะ เดี๋ยวปอจะอธิบายพร้อมๆกับแนะนำวิธีการตั้งไปทีละโปรแกรมนะคะ ว่าเครื่อง Breville เก้าสองศูนย์ มีโปรแกรมอะไรให้เราเล่นกันบ้าง โดยหน้าจอ Standby ของเครื่องปกติจะโชว์อุณหภูมิที่เราตั้งไว้แบบนี้นะคะ วิธีเข้าตั้งโปรแกรมต่างๆ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนู หน้าจอก็จะขึ้นโปรแกรมต่างๆของเครื่องมาแบบนี้ค่ะ โปรแกรมแรกนะคะ Shot Volume คือโปรแกรมสำหรับการตั้งสกัดกาแฟอัตโนมัติค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาที่เมนูนี้ เครื่องจะโชว์หนึ่ง cup และไฟตรงปุ่ม Single Shot ก็จะโชว์ขึ้นนะคะ หมายถึงเรากำลังจะตั้งการสกัดกาแฟอัตโนมัติของปุ่ม Single Shot ค่ะ ส่วนสำหรับการตั้งปุ่ม Double Shot ให้กดปุ่มเมนูซ้ำอีกครั้ง เครื่องก็จะโชว์เป็นสอง cup และไฟตรงปุ่ม Double Shot ก็จะโชว์ เพื่อให้เราตั้งปุ่มนี้นั่นเองค่ะ โดยสำหรับเครื่องรุ่น Breville เก้าสองศูนย์ โปรแกรมการสกัดอัตโนมัติ จะเป็นในรูปแบบการจับเวลาในการสกัดนะคะ เดี๋ยวปอจะสาธิตให้ดูวิธีการตั้งค่ะ มาเริ่มจากการตั้งหนึ่ง cup หรือ single shot กันก่อนนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียมกาแฟก่อน ก็คือใส่ปริมาณกาแฟตามในสูตรของเรา ในสูตรกาแฟ single shot ปอจะใช้ปริมาณกาแฟอยู่ที่ สิบสอง กรัมค่ะ โดยปอตั้งใจอยากได้ปริมาณน้ำกาแฟที่ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร เวลาในการสกัดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที จากนั้นนำด้ามชงใส่ที่หัวกรุ๊ปแล้วกดที่ปุ่ม Single Shot ค่ะ สังเกตนะคะว่าที่หน้าจอจะแสดงวินาทีในการสกัดเดินหน้าไปเรื่อยๆ เมื่อได้ปริมาณน้ำตามที่ต้องการแล้ว ก็กดหยุดที่ปุ่ม Single Shot เหมือนเดิม เครื่องจะบันทึกเวลาในการสกัดของปุ่ม Single Shot ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตนะคะว่าเวลาที่ปอได้เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ สามสิบ วินาทีพอดี แปลว่าความละเอียดของกาแฟที่ได้ปอปรับไว้ได้ละเอียดที่พอดี ซึ่งสำหรับปุ่ม Double Shot ก็ให้ทำโดยหลักการเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งหากว่าเวลาในการสกัดไม่ได้ตามที่เราต้องการ ให้เราใช้วิธีปรับความละเอียดของกาแฟ คือปรับกาแฟให้ละเอียดขึ้น เราก็จะได้เวลาในการสกัดที่เพิ่มมากขึ้น หรือปรับกาแฟให้หยาบ เวลาในการสกัดก็จะน้อยลงนั่นเองค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการตั้งเวลาในการสกัดอัตโนมัติ โปรแกรมต่อไปนะคะ Shot Temp ก็คือโปรแกรมในการปรับอุณหภูมิน้ำในการสกัดกาแฟค่ะ ซึ่งจะสามารถปรับได้ตั้งแต่ แปดสิบหก องศาเซลเซียส ถึง เก้าสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ กดปุ่มเมนู เลื่อนมาจนถึงโปรแกรม Shot Temp จากนั้นก็ใช้ปุ่มลูกศร เลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ โดยอุณหภูมิที่แนะนำในการใช้ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งจะเลือกใช้อุณหภูมิใดๆนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยค่ะในการชงกาแฟ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องทำการทดสอบอยู่ดีนะคะ ว่าเราจะชอบรสชาติกาแฟแบบไหน ต่อไปนะคะ โปรแกรม Auto Start ค่ะ ก็คือโปรแกรมในการตั้งเวลาเปิดเครื่องอัตโนมัติ ซึ่งจะใช้โปรแกรมนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องตั้งเวลาที่เครื่องก่อนนะคะ คือเราต้องเข้าไปที่เมนู Set Clock เพื่อตั้งเวลาให้ตรงตามเวลาจริงก่อน ใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นลง เพื่อตั้งเวลาได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาตั้งเวลาเปิดเครื่องอัตโนมัติได้ที่โปรแกรม Auto Start นี้ค่ะ จะสังเกตว่าพอเราตั้งเสร็จก็จะมีรูปนาฬิกาขึ้นโชว์ไว้ลักษณะแบบหน้าจอนี้นะคะ โดยเราไม่ต้องถอดปลั๊กออก เครื่องถึงจะเปิดอัตโนมัติตามที่เราตั้งเวลาไว้นะคะ โปรแกรมต่อไปนะคะ Clean Cycle คือโปรแกรมในการล้างหัวชงแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดเครื่อง และการใช้โปรแกรม Clean Cycle กันค่ะ อันดับแรกให้เรานำยางอุดนะคะ มาใส่ไว้ในด้ามชงแบบนี้ ใส่ผงล้างลงไปในหัวชงค่ะ จากนั้นนำด้ามชงใส่ไว้ที่หัวกรุ๊ปแบบนี้นะคะ เติมน้ำสะอาดให้เต็มถัง และเทน้ำที่ค้างอยู่ในถาดน้ำทิ้งออกให้หมดค่ะ กดปุ่มเมนูเพื่อเข้าโปรแกรม Clean Cycle จากนั้นจะเห็นไฟขึ้นที่ปุ่ม Manual นะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Manual นี้ได้เลยค่ะ เครื่องจะทำการล้างหัวชงให้เราอัตโนมัติ โดยจะใช้เวลาประมาณ หก นาทีค่ะ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะนำด้ามชงและถาดน้ำทิ้งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การล้างเครื่องชง และการใช้โปรแกรม Clean Cycle ระบบล้างหัวชงแบบอัตโนมัติ ในส่วนของการทำความสะอาดก้าน steam นะคะ ให้เรานำน้ำเปล่าใส่ pitcher และนำไป steam น้ำเปล่า เหมือนเวลาเรา steam นมเลยค่ะ ซึ่งเครื่องก็จะมีอุปกรณ์ตัวเข็มนี้มาด้วยนะคะ เพื่อทำความสะอาดรูก้าน steam ในการใช้งานคือใช้จิ้มไปที่รูตามลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่อง Breville Bes เก้าสองศูนย์ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากทดลองใช้งานสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ทางโชว์รูม เอ็น แอล ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ที่แคราย สาขาย่อยอยู่ที่รังสิตและอุดมสุข ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะคะ ถ้าโอกาสหน้าทาง เอ็น แอล มีเครื่องชงกาแฟตัวใหม่ๆตัวไหนเข้ามา ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะมาแนะนำให้ชม สำหรับวันนี้เดี๋ยวปอขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ